โรคหลอดเลือดสมองเกิดจากพฤติกรรมไม่ใช่ความซวย ในแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตจากโรคนี้กว่า 6 ล้านคนทั่วโลก และ 1 ใน 5 มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำ โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลา 3 เดือนหลังจากเป็นโรคหลอดเลือดสมอง
โรคหลอดเลือดสมองไม่เพียงส่งผลกระทบต่อตัวผู้ป่วย แต่ยังส่งผลกระทบต่อครอบครัวและบุคคลใกล้ชิดอีกด้วย
ขับรถคีบขับ10 ล้อขับรถไถไม่รู้สึกว่าป่วยวันที่เกิดเหตุก็ไอ้ดันดินปากที่เขาเนี่ยทำงานได้สักครึ่งชั่วโมงได้มั้งแล้วก็หูมันอื้บมันแทบไม่ได้ยินเสียงรถไถเลยขึ้นถนนใหญ่แล้วนี่จะเปลี่ยนเกียร์รถเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้ยกขาไม่ได้ ดูดยาเปล่าก็ถามบอกว่าดูดครับกินเหล้าไหมกินครับแล้วก็เลยเป็นเส้นเลือดตีบ มันสะสมมานานนี้ครับมันเต็มที่แล้วเขาว่า นึกอยากดูดตรงไหนก็ดูด เที่ยวมั่งอะไรมันก็สะสมมาเรื่อย ก็เพิ่งมาเป็นชีวิตไม่เคยนอนโรงพยาบาลเคยทำงานเคยไปเช้ามาลุกเดินได้อะไรได้ เดินไหนไปไหนไม่ได้เลยไปห้องน้ำเองไม่ได้จับอะไรก็จับยากเพราะกระดุกกระดิกไม่ได้ครับ คนเคยใช้เดินไปไหนมาได้ได้มันเดินไม่ได้มันเป็นเนี่ย เครียดมากเลย จะกลับไปเป็นสภาพเดิมไหม จะทำงานได้ไหม แล้วลูกเราจะดูแลเราได้แค่ไหน ลำบาก ไม่อยากจะนึกถึงมันนะ
อาการของโรคหลอดเลือดสมองเกิดขึ้นได้ 2 อาการ คือ 1. หลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตัน 2. หลอดเลือดสมองแตก ซึ่งปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดสมองแบ่งออกเป็น 1. ปัจจัยเสี่ยงที่ป้องกันได้ เช่น ความดันโลหิต โรคหัวใจ โรคเบาหวาน การสูบบุหรี่ 2. ปัจจัยเสี่ยงที่ป้องกันไม่ได้ เช่น อายุ เชื้อชาติ เพศ พันธุกรรม
ถึงแม้โรคนี้เกิดได้กับทุกคน แต่เราสามารถลดความเสี่ยงได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสม
การปรับพฤติกรรมเพื่อลดความเสี่ยงสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเป็นโรคหลอดเลือดสมองมีหลักการง่ายๆ คือ กินอาหารที่มีไขมันต่ำ ไม่กินของหวานมากเกินไป ไม่กินเค็ม ลดแป้ง กินของไม่มัน ไม่ทอด ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ สำหรับกลุ่มเสี่ยงได้แก่ ผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง ต้องควบคุมอาหาร ออกกำลังกาย งดสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ กินยาเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและความดัน และสำหรับผู้ที่เคยเป็นโรคหลอดเลือดสมอง เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ ต้องกินยาตามแพทย์สั่ง ลดอาหารหวาน มัน เค็ม ทำกายภาพเป็นประจำ ออกกำลังกาย ไปตรวจอาการตามนัด ไม่ซื้อยากินเอง ทานยาต่อเนื่องแม้ไม่มีอาการ และหมั่นสังเกตอาการตัวเอง หากมีอาการผิดปกติ ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที
นอกจากนี้นะครับ การดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ยังเป็นภาวะวิกฤตของคนในครอบครัว ที่ต้องเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ในการดูแลผู้ป่วยระยะยาว รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะตามมา
การดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองที่ดูแลตัวเองไม่ได้ ยังนับเป็นวิกฤตของคนในครอบครัว เพราะผู้ดูแลต้องเจอกับภาระทั้งทางร่างกายและจิตใจ ภาระของผู้ดูแลผู้ป่วย คือ 1. ปัญหาสุขภาพจิต ความเครียด 2. ปัญหาสุขภาพกาย 3. ปัญหาค่าใช้จ่าย
มาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันสักนิด ให้ชีวิตห่างไกลจากโรคหลอดเลือดสมอง
โรคหลอดเลือดสมองรู้เร็วป้องกันได้ ผลิตและเผยแพร่โดย กองยุทธศาสตร์และแผนงาน สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข